สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 เรื่องบัญญัติไตรยางศ์คำแนะนำนักเรียนควรทำไปเรียนไป ไม่ควรลอกอย่างเดียวนะคะ ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปดูกันต่อที่ข้อ 10 นะคะ โจทย์บอกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ 15 กิโลกรัม กลุ่มแม่บ้านนำมาบรรจุถุงได้ 50 ถุงนะคะ โจทย์ถามว่าถ้ามีผู้สั่งซื้อ 140 ถุงเนี่ยต้องใช้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทั้งหมดกี่กิโลกรัม ถามเป็นกิโลกรัมถูกไหมคะ แปลว่าสิ่งที่โจทย์บอกมาว่านะคะไอ้15 กิโลกรัมเนี้ยบรรจุได้ 50 ถุงเนี่ยเอาวันเนี้ยไว้ 15 กิโลกรัมไว้ทางด้านขวา เพราะโจทย์ถามเป็นกิโลกรัมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีทำ นะคะ เราก็จะนำสิ่งที่โจทย์บอกก็คือเม็ด มะม่วง นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ นะคะเท่าไหร่คะ 50 ถุง เห็นไหมคะ ครูนำ50 ถุงขึ้นก่อน เพราะว่าโจทย์ถามเป็นกิโลกรัม ครูจะเขียน 15 กิโลกรัมไว้ทางขวาเนาะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ 50 ถุง ใช้ เม็ด มะม่วง อันนี้ครูขอเขียนย่อนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะ 15 กิโลกรัม นะคะ ทีนี้เราได้แล้วว่าถ้าเราจะนะคะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย50 ถุงต้องใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย15 กิโลกรัม ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยนะคะ1ถุงเนี่ยต้องใช้ เม็ดมะม่วง หิมพานต์ นะคะ กี่กิโลกรัมถูกไหมเราก็นำ15ตั้งไว้ก่อน เสร็จแล้วย้าย50มาหาร ก็จะได้เป็น15ส่วน50ทีนี้15ส่วน50ใช้แม่5ตัดได้5อะไรได้15 5 35 5อะไรได้50 50เป็น50ตัดแล้วก็จะเหลือ3ส่วน10กิโลกรัม นะคะ แปลว่าถ้าเราจะบรรจุ1ถุงเนี่ยต้องใช้3ส่วน10กิโลกรัม ต่อไปเราจะหาว่าเม็ดมะม่วง หิมพานต์ นะคะ กี่ถุงคะ โจทย์ถาม140ถุงถูกไหมเราก็ต้องหาว่า140ถุงเนี้ยมันต้องใช้กี่กิโลถูกไหมคะ ใช้ เม็ดมะม่วง นะคะก็นำ3ส่วน10ตั้งไว้เหมือนเดิมก่อน เสร็จแล้วก็คูณด้วย140ส่วน1นะคะอ้าว10นะคะตัด140ก็จะเหลือ14ถูกไหมคะ อ้าวทีนี้เราก็นำ14นะคะไปคูณกับ3เนาะ14คูณ3นะคะก็จะได้เป็น42กิโลกรัมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็นำไปสรุปอีกทีหนึ่งดังนั้น นะคะ ถ้า มี ผู้ สั่งซื้อ140ถุง ต้องใช้ เม็ด มะม่วงหิมพานต์ นะคะ อ้าวกี่กิโลล่ะเมื่อกี้ที่เราคิดไว้ก็คือ42กิโลกรัมนั่นเองนะคะเมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็ตอบลงไปว่า42กิโลกรัมนะคะข้อนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปดูต่อที่ข้อ11นะคะโจทย์บอกว่า แป้งนะคะขี่จักรยานรอบสนามนะ3รอบนะคะใช้เวลา5นาทีนะคะถ้าแป้งต้องการขี่จักรยานด้วยความเร็วเท่าเดิมนะแต่ เป็นเวลา40นาทีต้อง นะคะขี่ จักรยานเนี่ยรอบสนามกี่รอบนะคะเราจะเห็นว่าโจทย์ถามเป็นรอบแปลว่าต้องนำ3รอบ มาเขียนที่หลังเนาะก็คือจะเขียนว่าเวลา5นาที ขี่จักรยานได้3รอบนะคะนำรอบมาไว้ทางด้านขวาเนาะ วิธีทำ นะคะเราก็จะเขียนไปค่ะ เวลา5นาที ขี่ จักรยาน ได้3รอบนะคะเสร็จแล้วเราก็มาคิดเวลา1นาทีเนี่ย จะขี่ได้กี่รอบนะขี่ จักรยาน ได้โดยการนำ3ตั้งนะคะหารด้วย5นั่นเองนะคะก็จะได้3ส่วน5รอบตรงนี้ตัดไม่ได้ก็ติดไว้แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปตัดทีหลังนะคะต่อไปเขาบอกว่าเวลากี่นาทีละโจทย์ถามเนี่ย40นาทีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนไปค่ะเวลา40นาทีนะคะ ขี่ จักรยาน ได้เห็นไหมคะเราก็นำ3ส่วน5ตั้งไว้ก่อนเสร็จแล้วก็คูณ40ส่วน1นะคะ5กับ40ตัดกันได้โดยนำแม่5มาตัด5 1 5 5 8 40เสร็จแล้วนะคะก็นำ8ไปคูณกับ3นะคะ8คูณ3ก็จะได้เท่ากับ24รอบนั่นเองนะคะก็เขียนสรุปไปค่ะดังนั้น นะคะ ถ้าแป้ง นะคะต้อง ขอโทษค่ะถ้าแป้ง ต้องการขี่จักรยานเนาะ ต้องการ ขี่ จักรยาน40นาทีนะคะ แป้ง จะ ต้อง ขี่รอบสนาม นะคะทั้งหมด24รอบนั่นเองนะคะเราก็ตอบลงไปว่าข้อนี้ก็คือ24รอบนะคะก็จะได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะข้อนี้เนาะ ไปต่อกันที่ข้อ12ค่ะข้อ12กุหลาบ128ดอก นำมาจัดนะคะแจกันละเท่าๆกันได้16ใบ นะคะคำถามก็คือถ้าจุ๋มต้องการนะคะจัดแจกันเพิ่ม9ใบต้องใช้กี่ดอกเห็นไหมถามเป็นดอกแปลว่าสิ่งที่โจทย์บอก นะคะเรานำกุหลาบนะคะที่หน่วย128ดอกเนี้ยไว้ทางด้านขวานะคะครูก็จะเขียนว่า จัดกุหลาบนะคะจัดกุหลาบ ใส่แจกัน16ใบเห็นไหมคะครูนำ16ใบขึ้นก่อน ก็จะต้องใช้กุหลาบ นะคะ128ดอกเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกเสร็จแล้วเราก็ทำนะคะทางซ้ายให้เป็น1เหมือนเดิมก็คือจัดกุหลาบ ใส่แจกันเราก็ต้องมาคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าแจกันแค่ใบเดียวล่ะ ต้องใช้กุหลาบ ทั้งหมดกี่ดอกถูกไหมคะโดยการนำ128ตั้งหารด้วย16เนาะพอได้แล้วนะคะเราก็จะนำ16ไปหาร128เลยเพราะว่าข้อนี้มันหารกันได้นะคะหรือถ้าใครจะนำแม่4มาหารออกก่อนก็ได้นะคะข้อนี้เนาะ ข้อนี้ครูจะใช้128หาร16เลยนะซึ่ง128หาร16เนี่ยจะได้เท่ากับ8ดอกนะคะแปลว่าข้อนี้ก็คือถ้าเราจัดกุหลาบใส่แจกัน1ใบเนี่ยต้องใช้กุหลาบ8ดอกนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ไปหานะคะเพราะว่าโจทย์ถามว่าต้องจัดเพิ่มอีก9ใบเนาะเราก็ต้องหาว่า จัดกุหลาบ นะคะใส่ แจกัน9ใบนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามเนาะต้องใช้กุหลาบกี่ดอกนะคะ วิธีการทำก็เขียน8ขึ้นมาก่อนเพราะ8คือคำตอบจากด้านบนถูกไหมคะ1แจกัน1ใบใช้8ดอกถ้า9ใบล่ะใช้กี่ดอกก็นำ9ไปคูณ8 9 8ก็จะได้เป็น72ดอกแปลว่าถ้าจะจัดใส่แจกัน9ใบต้องใช้กุหลาบทั้งหมด72ดอกนั่นเองนะคะดังนั้น ถ้าจุ๋ม ต้องการ จัดเพิ่ม อีก 9 ใบ นะคะ ต้องใช้ กุหลาบ เพิ่ม นะคะ72 ดอกนั่นเองนะคะก็ตอบลงไปข้อนี้ก็จะตอบ 72 ดอกนะคะ ก็จะเสร็จ เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่ 12 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปที่ข้อ 12 ค่ะ สวัสดีค่ะ